หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าอันที่จริงแล้วตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปนั้นเกือบจะอำลาทีมของเราไปตั้งแต่เมื่อปี 2022 แล้ว แต่เหตุผลกลใดกันที่ทำให้ตัวของเขาเลือกตัดสินใจที่จะสร้างทีมขึ้นมาใหม่ เพื่อมอบมันเป็นมรดกตกทอดให้กับผู้จัดการทีมคนต่อไป เรื่องนี้เราจะได้เห็นรายละเอียดที่มีการเจาะลึกโดยทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของเราครับหรือกรณีที่ตัวของทางมาร์คเกฮีล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมา และเรียกได้ว่าเป็นแหล่งข่าววงในจริงๆครับ ซึ่งก็คือเพื่อนร่วมทีมคริสตัลพาเลซของเขาอย่างทางอดัมวอร์ตันที่มีการออกมาเปิดเผยเลยว่า ในตอนนี้ใจของทางเกฮีนั้นดูเหมือนว่าจะลอยไปที่การย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจุดหมายปลายทางต่อไปของเขานั้นก็น่าจะมาลงเอยกับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง หรืออีกหนึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายนักเตะโดยตรงก็ดูเหมือนว่าทีมของเราเองจะสามารถหานิวโรเบโต เฟเมโนหรือเฟเมโนคนต่อไปเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมสนนราคาของเขาก็เรียกได้ว่าน่ารักน่าลุ้นเสียเหลือเกิน ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ประจำการที่นี่เหมือนเคยครับหากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะไปไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นจากหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ในช่วงปรีซีซั่นเป็นต้นมาแล้ว นั่นก็คือในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮานั่นเอง หลังจากเขาถูกดันจากทีมอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเราอย่างเต็มตัวในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าทำประตูเป็นว่าเล่นเลยในช่วงปรีซีซั่นก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมนัดสำคัญกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแถมยังเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับทีมของเราในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกด้วย ซึ่งจากประตูดังกล่าวข้างต้นนั่นเองก็ทำให้ใครหลายๆคนเชื่อว่าเขาน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่มันกลับกลายมาเป็นว่าจากผลงานที่ดีต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นรวมไปถึงในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ให้กับทีมของเรานั้น มันกลับกลายเป็นการที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกลับไม่ค่อยเลือกที่จะใช้งานตัวของทางเอ็นกูโมฮาอย่างที่ควรจะเป็น และประเด็นปัญหามันอยู่ที่ตรงจุดนี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเราตามข่าวกันก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีรายงานข่าวจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทีมของเรากำลังหันไปให้ความสนใจในตัวของทางแซสกานาบีสตาร์คนดังของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และสโมสรของเราก็ตั้งใจที่จะเซ็นสัญญาดึงตัวเขาเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางลุยส์ ดิอาซที่มีการเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็ทิ้งช่องว่างเบอร์เรอเทอร์เอาไว้ภายในทีมแอนฟิลด์ของเรานั่นเอง ทว่าล่าสุดในประเด็นนี้ครับเพื่อนๆเราได้เห็นตัวของทางอเล็กซ์คาเปลนักข่าวจากทางแอนฟิลด์วอชที่ก็เป็นสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นนั้นมันจะเป็นการทำร้ายพัฒนาการของทางเอ็นกูโมฮาอย่างไม่ควรจะเป็นและแทนที่เราจะไปเซ็นสัญญากับนักเตะที่เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพอย่างทางกรานาบี้นั้นเราสมควรจะให้โอกาสให้กับตัวของทางเอ็นกูโมฮานั้นได้พัฒนามากกว่า มันเป็นการเคลื่อนไหวที่แปลกมากๆเลยนะเพราะทางกรานาบี้ในตอนนี้อายุเกิน30ปีไปแล้วและต้องการค่าเหนื่อยในระดับที่สูงมากด้วยคาเปลกล่าว มันแทบจะให้ความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลต้องการแค่ประสบการณ์หรือคุณภาพของคนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วมากกว่าที่เขาจะยอมเสี่ยงกับผู้เล่นแห่งอนาคต แล้วมันจะเป็นดีลที่ไปรบกวนพัฒนาการของตัวเอ็นกูโมฮาอย่างแน่นอนปีกชาวเยอรมันลงเล่นได้ทั้งสองฝั่งและเขาเองก็มีโอกาสที่จะได้ลงสนามมากกว่าดาวรุ่งผู้นี้เป็นแน่ นั่นจะกลายมาเป็นความผิดพลาดมหันต์เลยนะเพราะตัวของทางเอ็นกูโมฮาเองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่ลิเวอร์พูลเคยเจอมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาและเป็นประเภทนักเตะที่มีศักยภาพซึ่งสามารถที่จะก้าวขึ้นไปเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังในอนาคตข้างหน้าได้ด้วย กรานาบี้ไม่มีวันจะทำแบบนั้นได้เขาแทบจะแตะเพดานศักยภาพของตัวเองไปแล้วและเกือบจะแน่นอนว่าในตอนนี้มันอยู่ในช่วงขาลงของเขาเลยด้วยซ้ำไป ดังนั้นแม้จะมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ดีลของทางกรานาบี้นั้นดูน่าสนใจขึ้นมาแต่มันก็ยังไม่ดีมากเพียงพอที่เราควรจะไปคว้าตัวเขาเข้ามาเพื่อขัดขวางพัฒนาการของตัวเอ็นกูโมฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้เมื่อดาวรุ่งของเรานั้นกำลังเฉิดฉายขึ้นมาในช่วงต้น จงเดิมพันกับนักเตะที่มีอายุน้อยกว่าเพราะผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้นมันจะดีเกินกว่านั้นมากกรานาบี้คือทางเลือกที่เหมือนกับการยอมลดระดับตัวเองลงมาเพื่อเป็นเพียงแค่ตัวเลือกรองลงมาเท่านั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็พูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันไปแล้วเราจะมาดูอีกหนึ่งดีลที่ก็ถูกเปิดเผยออกมาในช่วงก่อนหน้านี้โดยเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเพื่อนๆจำกันได้เมื่อไม่กี่วันก่อนมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลของเราหันให้ความสนใจในตัวลูกพี่ลูกน้องของทางโรแบร์โต ฟเมโนที่ซึ่งปัจจุบันเขาลงเล่นอยู่ในทีมเยาวชนของทางแอตเลติกบิลเบาในศึกลาลิก้าของประเทศสเปนนั่นเอง นั่นก็คือในรายของทางเซลตันซานเชสซึ่งปัจจุบันเขาก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นครับเพื่อนๆแต่มีสไตล์การเล่นที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไปเปรียบเทียบกับลูกพี่ลูกน้องของเขาอย่างทางฟเมโนตอนที่เพิ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังใหม่ๆในสมัยก่อนนั้นตัวของทางเฟเมโนก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับทีมของเราครับเพื่อนๆตำแหน่งหลักของเขาก็คือการลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก่อนที่เราจะมาเห็นบทบาทเขาลงเล่นเป็น false nine แบบเต็มๆในยุคของทางเยอร์เกนคล็อปนั่นเอง และนี่ก็คือจุดที่เราได้เห็นตัวของทางซานเชสลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดปัจจุบันของเขาก็เริ่มต้นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้งคู่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และในรายของทางซานเชสเองนั้นก็มีโอกาสลงประเดิมสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกไปแล้วให้กับทางแอตเลติกบิลเบาอีกด้วย ปัจจุบันเขาเป็นกัปตันทีมชุดอายุไม่เกิน 19 ปี และทำไปแล้ว 3 แอสซิสต์กับอีก 1 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นในศึกยูฟ่ายูธลีก เขาลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ตัวรุก เพลย์เมเกอร์ หรือการขยับมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวต่ำได้อีกด้วย จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมสื่อมวลชนที่ประเทศสเปน จะมีการนำเขามาเปรียบเทียบกับลูกพี่ลูกน้องอย่างในรายของทางเฟอร์เมโน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งการเล่น บทบาท รวมไปถึงสไตล์การเล่นภายในสนามของพวกเขาทั้งคู่อีกด้วย ด้านเบนบ็อกแซกซึ่งเป็นนักข่าวสายหงส์คนดังก็ยังมีการชี้ชัดออกมาอีกด้วยว่าผลงานของโตทันเชสเองนั้นทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราหันมาจับจ้องและถึงขั้นที่มีการส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วย ทีนี้ล่าสุดครับเพื่อนๆมามีอีกหนึ่งรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมา คราวนี้มาจากทางเดียโก้คาโบที่ซึ่งเขาเองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นนักข่าวของทางสายฝั่งแอตเลติกบิลเบาเอง เจ้าตัวมีการขึ้นโพสต์เอาไว้ในหน้า Twitter หรือ X ในปัจจุบันเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ เชลตันซานเชสในตอนนี้ยังมีสัญญากับทางแอตเลติกบิลเบาถึงปี 2029 แต่เขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข 30 ล้านยูโร ซึ่งจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นครับเพื่อนๆ 30 ล้านยูโรหากเราแปลงกลับมาเป็นสกุลเงินปอนด์จะตกอยู่ที่ประมาณ 26.5 ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้น ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ไม่มากเลย หากเราจะมีการลงทุนกับนักเตะใหม่ที่เราสามารถจะพึ่งพาเขาเป็นนักเตะแห่งอนาคตต่อไปได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ในตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานของเขากำลังฉูดฉาดเสียเหลือเกิน นับตั้งแต่ที่เขาอำลาสโมสรของเราไป นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเพิ่งจะย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ของเรา และไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคา 70 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 5 ล้านปอนด์แต่หากเราขยับมาดูเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นของเขาณปัจจุบันเพื่อนๆดูตามชาร์ตที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ผลงานของเขาระเบิดเถิดเทิงเป็นอย่างมาก ยิงไปแล้วถึง 11 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 17 นัดในการแข่งขันทุกรายการ หรือคิดรวมการมีส่วนร่วมในการทำประตูทั้งหมดถึง 16 ลูก หมายความว่าแทบจะทุกนัดที่เขาก้าวเท้าลงสนามไป จะต้องมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียนั่นเองแล้วจากผลงานอันเอกอุดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง ก็ทำให้ตัวของทางร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเราเจ้าของฉายาเดอะก็อดก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทางฝ่ายบริหารของทีมเราที่นำโดยตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันและทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลที่ตัดสินใจขายตัวของทางดีอาร์สออกไป แม้ว่าหลายคนก็จะมีการโต้แย้งว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่ว่าทีมของเราอยากจะขายเขาแต่มันเป็นตัวของทางดิอาซต่างหากที่ต้องการจะย้ายทีมออกไป ผมเองก็ไม่รู้เหตุผลนะว่าทำไมหลุยส์ดิอาซถึงมีการย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลฟาวเลอร์กล่าวระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเมโทรสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ แต่มันดูเหมือนว่าอาจจะเป็นการที่ตัวของเขาเองต้องการจะย้ายออกไปเองนะเพราะมันเป็นการขายที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆเลยไม่ใช่หรอ นั่นบอกคุณได้ว่าเขาอาจจะต้องการย้ายออกไปนะทว่าในอีกด้านหนึ่งสำหรับตัวของผมเองแล้วเขาคือผู้เล่นที่โดดเด่นมากที่สุดของทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นผมรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยนะว่าทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มันมากกว่านี้เพราะข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือลิเวอร์พูลคิดถึงเขาเป็นอย่างมาก หากคุณไปดูฟอร์มการเล่นของทางลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างยากลำบากมากๆพวกเขาดูเหมือนว่าจะมีปัญหาในการเจาะแนวรับของคู่แข่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่พวกเขาเหล่านั้นมีการถอยลงไปตั้งรับลึกหลุยส์ ดิอาซคือนักเตะประเภทที่สามารถจะปลดล็อกแนวรับของคู่แข่งได้ดังนั้นผมคิดว่าพวกเขาคิดถึงเขาจริงๆนะและการขายเขาออกไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามทีมันดูเหมือนว่าจะเป็นความผิดพลาดครั้งมหันต์ของพวกเขา ซึ่งในประเด็นนี้นอกเหนือจากความคิดเห็นของทางฟาวเลอร์แล้วหากเราไปดูในสื่อสังคมออนไลน์สำหรับแฟนบอลทางลิเวอร์พูลบางส่วนเองก็เรียกได้ว่ามีความคิดเห็นแตกออกเป็น2ฝั่งอย่างชัดเจนครับเพื่อนๆฝั่งหนึ่งก็คือคนที่มองว่าเราเองไม่ควรจะปล่อยตัวของทางดีอาซไปเลยและยิ่งเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างระเบิดเถิดเทิงกับทางบาเยิร์นมันก็เป็นการยิ่งตอกย้ำในเรื่องดังกล่าวกับอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าในเมื่อตัวของทางนักเตะต้องการที่จะย้ายออกจากทีมของเราไปการรั้งตัวเขาเอาไว้ก็ไม่น่าจะมีผลใดๆและไม่สมควรที่จะไปทำเช่นนั้นด้วย ทีนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นครับเพื่อนๆคราวนี้จะกลับมาดูนักเตะภายในทีมชุดปัจจุบันของเราอย่างในรายของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลกันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รับคำชื่นชมอย่างมากย้อนกลับไปในศึกการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราเปิดสนามแอนฟิลด์คว้าชัยชนะเหนือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาได้และตัวของทางแบรดลีย์ก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในสนามสำหรับการแข่งขันในนัดนั้นเลย หลังจากเขาทำผลงานไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมและจัดการกับตัวของทางวินิซิอุสจูเนียร์ได้อย่างอยู่หมัดเหมือนที่เขาเคยโชว์ฟอร์มแบบนี้มาแล้วย้อนกลับไปเมื่อ1ปีที่แล้วตอนที่เขาก็เผชิญหน้ากับทางเรอัลมาดริดและต้องรับมือกับทางคริยงเอ็มปาเป้เรียกได้ว่าเก็บซุปเปอร์สตาร์ดังของทางฝั่งเรอัลมาดริดนั้นเข้ากระเป๋าไปเลย ทว่าในอีกนัดต่อมาที่เราต้องบุกไปเยือนทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับกลายมาเป็นว่าตัวของทางแบรดลีย์นั้นต้องรับมือกับทางเชเรมี่โดกูแล้วก็เจอเล่นงานอย่างหนักหน่วงทีเดียวก่อนที่ทีมของเราจะปราชัยแบบยับเยิน3-0 นั่นจึงทำให้ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาหลังเกมก็มีการออกมากล่าวชื่นชมผลงานของทางแบรดลีย์อยู่เล็กๆ แต่เขาก็ยอมรับว่าสาเหตุที่เขาสามารถจะจัดการกับนักเตะรายนี้ได้ ก็เป็นเพราะได้รับคำแนะนำจากตัวของทางเป๊ปลินเดอร์ อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางเยอร์เกนคล็อปที่ปัจจุบันเป็นนั่งแท่นเป็นมือขวาให้กับเขาอยู่นั่นเอง ล่าสุดเราได้เห็นอีกหนึ่งคนครับเพื่อนๆที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ ก็คือในรายของทางทรอยดีนี่อดีตดาวยิงของทางแตนอารวาสวัตฟอร์ดที่ปัจจุบันเขาเองก็ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอล ผมขอยกตัวอย่างขึ้นมาสักเคสหนึ่งนะ อย่างในรายของทางครอนอร์แบดลีย์ปีนี้เขามีฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาเลยดีนี่กล่าวแต่หากคุณจะไปบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาก็คงไม่ได้ เพราะหากเราขยับออกมาดูภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่านั่นไม่ใช่ความผิดของเขาโดยทั้งหมดนะ เพราะในภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลแทบจะทั้งทีมเลยก็ทำผลงานเป็นแบบนั้นเหมือนกันหมด ตอนที่ทางแบรดลีย์เผชิญหน้ากับทางวินิซิอุสจูเนียร์นั้นเขาเล่นได้อย่างสุดยอดมาก เขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากที่สุดภายในสนามแต่ในช่วงสัปดาห์ถัดมาเมื่อเขาต้องมาเผชิญหน้ากับทางเชเรมี่โดกู ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมด้วยเหมือนกัน เขากลับดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อน ซึ่งจากคำวิจารณ์ดังกล่าวข้างต้นของตัวดีนี่ก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้พุ่งเป้าและโยนความผิดให้กับตัวของทางแบรดลีย์เสียทีเดียว แต่มองในองค์รวมมากกว่าว่าสาเหตุที่ทำให้นักเตะแต่ละคนของเราโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออก มันเป็นเพราะการบริหารจัดการทั้งทีมที่นัดกันฟอร์มตก มีปัญหาทั้งในเรื่องของการเล่นเกมรุกและเกมรับ จึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมมันถึงฉุดฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนให้ตกต่ำลงมาต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขานั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง หลังจากเขาเพิ่งวางมือจากการคุมทีมไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ก่อนจะมีการส่งไม้ต่อให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนที่ย้ายจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามาคุมทีมของเราและพาทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรก แต่เพื่อนๆจำกันได้ไหมครับว่าสาเหตุที่ทำให้คล็อปต้องอำลาสโมสรของเราไปนั้นคืออะไรกัน เขาเองมีการออกไม่สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่าเจ้าตัวรู้สึกหมดไฟกับการทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป และเขาก็มองว่าการที่เขาส่งไม้ต่อให้กับกุนซือคนใหม่นั้นจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อผลประโยชน์ของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเอง ล่าสุดเราจะได้เห็นข่าวเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นนี้ และคนที่มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ในเชิงลึกได้ดีที่สุด ก็คือตัวของทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic หลังจากเขามีการออกมาชี้ชัดเลยว่าอันที่จริงแล้วคล็อปไม่ได้เพิ่งคิดจะอำลาสโมสรของเราเป็นครั้งแรกนะครับ แต่เหตุการณ์นี้มันลากยาวมาตั้งแต่เมื่อปลายปี 2022 แล้ว ในตอนนั้นตัวของคล็อปเองเริ่มจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าอยากจะวางมือจากการคุมทีมของเราไปและในฤดูกาลดังกล่าวนั้นเองทีมของเราก็จบเพียงแค่อันดับที่ 5 ของตารางเท่านั้นนั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คล็อปรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากทีมของเราได้จริงๆเพราะเจ้าตัวไม่อยากจะส่งมอบทีมที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์พร้อมให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่เพราะนั่นจะกลายมาเป็นการผลัดภาระให้กับผู้จัดการทีมที่จะต้องเข้ามาทำงานต่อจากเขานั่นเองดังนั้นสิ่งที่เราได้เห็นและเกิดขึ้นในข้อเท็จจริงคืออะไรกันครับในซัมเมอร์ดังกล่าวนั้นมันมีการยกเครื่องทีมของเราที่เรียกได้ว่าขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวมีการปล่อยนักเตะตัวเก่าออกไปมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางอเล็กซ์ ล็อกเลต เชมเบอร์เลน ฟาบินโย จอร์แดน เฮนเดอร์สันหรือแม้กระทั่งทางโรแบร์โต ฟเมโนก็ด้วยแล้วเราก็มีการยกเครื่องแผงกองกลางขึ้นมาใหม่เลยครับเพื่อนๆกับในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ วัตารุเอนโด โดมินิก โซบอสไลและทางไรอัน กราเวนแบกนั่นเองก่อนที่คล็อปจะมีการส่งมอบทีมที่เรียกได้ว่าปรับโฉมมาใหม่หมดแล้ว modify เครื่องใหม่อย่างดีแล้วให้กับตัวของทางสล็อตได้นำไปใช้งานและพาทีมของเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นเอง ซึ่งในจุดนี้ตัวของทางเจมส์เพียสเองก็มีการอธิบายเอาไว้อย่างน่าสนใจถึงเหตุการณ์เบื้องลึกเบื้องหลังที่เขาไปสืบทราบมา หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่มีหลายคนเข้ามาเล่าให้ผมฟังแบบ off record ก็คือตอนที่ผมเริ่มจะเขียนหนังสือพวกเขาก็มีการนำข้อมูลเหล่านี้มาบอกกล่าวกับผมนะเพียสระบุ บางครั้งผมก็รู้สึกว่าถ้าคุณสามารถหาคนที่ไว้ใจได้มาพูดคุยกันแบบไม่เปิดเผยชื่อนั่นแหละมักจะเป็นแหล่งข่าวที่เรียกได้ว่าให้ข้อมูลกับคุณได้ดีที่สุด ทั้งเรื่องของเชิงรายละเอียดและเบื้องหลังซึ่งใช่เลยมีหลายคนที่บอกกับผมว่าพวกเขารู้จริงๆว่าสัญญาณแรกที่ทำให้เห็นถึงตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเริ่มรู้สึกถึงความหนักใจของเขามันก่อตัวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสตั้งแต่ก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปในปี 2022 ถ้าคุณจำกันได้ลิเวอร์พูลมีการไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ดูไบและแนวความคิดก็คือศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์กำลังทำการแข่งขันอยู่และเมื่อมีผู้เล่นตกรอบพวกเขาก็จะบินตามมาสมทบกับทางลิเวอร์พูลเพื่อเตรียมตัวก่อนเกมการแข่งขันที่จะตามมา และใช่เลยหลายคนก็บอกกับผมว่านั่นแหละคือช่วงที่พวกเขาเริ่มรู้สึกเป็นครั้งแรกเลยว่าทุกอย่างมันไม่ได้ปกติอีกต่อไปแล้วกับในรายของทางเยอร์เกน ทั้งในแง่ของความต้องการและความกดดันทั้งหลายที่มีการถาโถมเข้ามาและกัดกินตัวเขา ซึ่งจากบทความนี้ของทางเพียสก็จะเห็นได้เลยว่าอันที่จริงแล้วคล็อปเองรู้สึกเหนื่อยล้ามานานมากแล้วครับเพื่อนๆแต่เขาเองก็ยังกัดฟันที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปและสิ่งที่เขาทำเช่นนั้นก็เพราะว่าความรักที่มีให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งปะกลางตัวกลางกันบ้าง มันหนึ่งในคนที่ทีมของเราต้องการตัวมากที่สุดก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง หลังจากเราพลาดได้ตัวเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เราเองก็ยังหมายมั่นปั้นมือ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม หรือในช่วงตลาดซัมเมอร์ถัดไป ในตอนนี้ครับมันก็มีจุดที่น่าสนใจออกมาครับเพื่อนๆ เมื่อตัวของทางอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางพาเลซซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของทางเกฮีมีการออกมาเปิดเผยเลยว่า ในตอนนี้ตัวของเพื่อนร่วมทีมของเขารายนี้ได้ใจลอยถึงการย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันมีข่าวลือออกมาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะ แน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจน และผมก็คิดว่ามันมีข่าวออกมาว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ใช่ไหม ใช่เลยนั่นแหละคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น วอร์ตันกล่าวระหว่างที่เขาไปออกรายการ The Athletic FC Podcast ผมคิดว่าแน่นอนเขาเป็นกองหลังระดับท็อปเลยนะ แล้วคุณก็ได้เห็นกันมาแล้วในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ คุณเห็นในการแข่งขันศึกยูโร และจากนั้นก็กับทีมชาติอังกฤษด้วย เขาเป็นคนที่เล่นได้อย่างคงเส้นคงวาแบบน่าเหลือเชื่อเลยนะ คุณจะเห็นมันได้ในการฝึกซ้อม ผมเองก็เห็นมันได้ในทุกๆวันด้วยซ้ำไป เขาเป็นคนที่ติดดินมาก เขาไม่เคยเหลิงเลย และใช่สำหรับผมแล้ว เขาย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนก็ได้ในโลกใบนี้ และสามารถลงเล่นตัวจริงได้อย่างสบายๆ มันก็แค่ว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนและเมื่อไหร่ ว่ามันจะเป็นเดือนมกราคมหรือในช่วงซัมเมอร์ ใครกันจะรู้ได้ล่ะ ผมหวังว่าเขาจะอยู่ไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์นะ เพื่อที่เราจะได้ให้เห็นเขาอยู่กับทีมของเราให้นานขึ้นกว่านี้อีกนิด แต่เราก็ต้องมาดูกันต่อ เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในวัน deadline ของตลาดซื้อขายที่ดีลการย้ายทีมของทางเกฮีมาถูกทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั้นมีอันต้องล่มลงไป ตัวของทางวอร์ตันก็มีการเล่าต่อไปว่า ผู้คนก็คงจะตกใจนะที่เขาไม่ได้ย้ายทีมออกไป เพราะข่าวมันกระจายออกไปทั่วแล้ว เขาแทบจะไปถึงจุดนั้นแล้วด้วยซ้ำไป แม้แต่เราเองก็คิดว่าเขาจะย้ายออกไปนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหลังจากเกมกับทางแอสตันวิลล่าที่เราทุกคนต่างก็คิดว่าเขาคงจะย้ายทีมออกไปแล้วแน่ๆ หรืออย่างน้อยตัวของผมเองก็คือคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น แล้วสุดท้ายดีลก็มีอันต้องล่มลงไป ทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติ นั่นแหละคือตัวตนของทางมาร์คเขาไม่เคยบ่นไม่เคยแสดงอาการหงุดหงิด เขามีแต่เดินหน้าต่อและแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเขา ถ้าคุณไปดูฟอร์มการเล่นของเขา คุณจะไม่มีวันรู้ได้เลยว่า นี่คือคนที่เพิ่งจะพลาดโอกาสการย้ายทีมในวินาทีสุดท้าย คุณจำเป็นจะต้องให้เครดิตกับเขาเลยนะ ไม่เลยผมไม่คิดว่าเขามีการบอกลานะ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้บอกกับตัวของผม บางทีเขาอาจจะรู้ว่ามันมีโอกาสที่เขาอาจจะไม่ได้ย้ายทีมก็ได้ แต่ผมก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะ ไม่เลยเขาไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น แน่นอนว่ามันไม่ได้มีการ confirm อะไร ทุกอย่างมันลอยๆอยู่ และผู้คนอาจจะพูดถึงมัน แต่มันก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีการพูดถึงมันด้วยเช่นเดียวกัน นี่ก็คือสารทั้งหมดที่เราได้เห็นตัวของทางวอร์ตันมีการออกมาสื่อสารว่า อันที่จริงในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ว่าตัวของทางเกฮีจะย้ายออกไปเมื่อไหร่กัน ไม่ใช่ว่าเขาจะย้ายหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับแค่ว่าจะเป็นในเดือนมกราคมหรือในช่วงทำซัมเมอร์ท่ามกลางกระแสข่าวกับทางสโมสรของเราที่ก็พัวพันกับเขาอยู่อย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ